โจทย์ของเราอ่ะมันยาก เพราะว่าถ่ายกันแค่ เราสองคน ลมแรงมากเพื่อนๆปลิวเลยปลิวเลยปลิวเลย
จ้างง่ายกว่า ดีไม่พาหมามาด้วย งบแบบประหยัดที่สุดที่เราทำในการจัดงานแต่งร้องไห้ทำไมวะ เมอราโนบีชวิลล่านะคะ ที่ชะอำห้องใหญ่มากราคาถูกมากทุกคน
เขามีอ่างอาบน้ำก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าอ๋ออยากได้แบบ feel แบบอยู่ในที่พักด้วยอีกนิดนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แบงค์ Visitor Journey แล้วก็น้องเอิงนะครับ แอบมาบอกข่าวดีเพื่อนๆนะว่าวันนี้จะแต่งงานก็เลย ต้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งจะถ่ายทั้งภาพนิ่งเนาะ แล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอ present นะฮะที่จะไปเปิดในวันงาน เราก็คุยกันมาแล้วแหละว่า เราจะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งที่ไหนกันดีนะในช่วงหน้าร้อนพอดี มันก็มีทะเลนี่แหละที่น่าสนใจคอนเซปต์นะมีรถมีทะเล หาดที่แบงค์เลือกไปนะฮะก็จะเป็นหาดบางเก่านะเพื่อนๆ
อือหือ
จะถ่ายกันเองสองคนไม่รู้ว่าความวุ่นวายหรือว่าความยากมันจะยากง่ายแค่ไหน
โจทย์ของเราก็คือต้องการเอารถลงไปหาดทรายได้นิดนึงแล้วไม่อันตรายแล้วเราก็ต้องไปถ่ายรูปแล้วก็พรีเวดดิ้งตรงนั้น ทีเนี้ยปัญหาก็คือไอ้ตรงชะอำหรือหาดบางเก่าที่เราไปอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่พักเราก็เลยต้องหาที่พักที่มันใกล้กับหาดบางเก่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่พักบริเวณหาดบางเก่ามียังไงบ้างแล้วก็คอนเซปต์ของเราอีกอย่างหนึ่งในการจัดงานแต่งครั้งนี้ก็คือเราจะจัดในงบประหยัดแล้วเราก็จะจัดกันเอง
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายให้ดูอีกทีนึงว่าเราจัดออกมาในรูปแบบไหนกันบ้าง
อืมโอเคเราก็ไปเจอที่หาดบางเก่าเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เรามาถึง ทางเข้าหาดบางเก่าแล้วนะ
ตอนนี้ ใช่ค่ะ ถ้าเปิด Google Map มาเนาะทางมันก็จะเป็นทาง ดินแดงลูกรังแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครกำลังหา location เพื่อถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวลองขี่เข้าไปดูก่อนนะเพื่อนๆว่าข้างในมันเข้าไปได้เปล่า แต่ไม่รู้ว่าตรงที่เราผ่านเนี่ยเป็นเอกชนไหม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
แต่ไม่มีร่มเลยนะ
ทางก็คือถ้าปัก Google Map มันก็ไม่ได้ตรงตามหมุดเลยนะคะ มันเราต้องแบบใช้เขาเรียกว่าอย่างไรใช้เซนส์นิดนึง
อืม
ก็โอเคนะ แต่ว่าคิดว่ารถลงทรายน่าจะยากเพราะทรายน่าจะยวบเหมือนกันประมาณนึง
โอ้โหเพื่อนๆนกเต็มเลยเห็นไหมนู่น มาถึงแล้วเดี๋ยวแบงค์พา ลงไปเดินดูแป๊บหนึ่งหาดบางเก่า นี่ ลมแรงมากๆเนี่ย feel นี้สวยดี เอารถจอดตรงนี้ ฟิวถ่ายย้อนไปฝั่งนู้น
เอาเป็นว่าตอนนี้เวลาบ่ายสามแล้วนะคะ ตอนแรกอะคือเราไม่ได้ booking อะไรเลย เพราะเราต้องการมาดู location เพื่อที่จะเอารถลงไป เราต้องการเอารถไปอยู่ใกล้ๆทะเลแล้วก็ถ่าย <laughs> พรีเวดดิ้งตอนนี้ยังไม่ได้ที่พักเลยทุกคน เราจะได้ถ่ายพรีเวดดิ้งกันไหม ตอนนี้เราอยู่ที่พักเบอราโนบีชวิลล่านะคะ ที่ชะอำห้องพักสะอาดแล้วก็ห้องใหญ่มากราคาถูกมากทุกคน ถ้าใครอยากจะลาเที่ยวนะ แนะนำให้มาที่นี่ช่วงวันธรรมดา แล้วมาดูห้องกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์อะแต่งหน้าคุณแต่งหน้าได้เลย มีปรับแสงธรรมชาติได้ด้วย ถัดมานิดนึงก็จะเป็น closet ค่ะ เป็นห้องแต่งตัวตู้เสื้อผ้า เนี่ยกว้างมากคือแบบคุณขนมากระเป๋าใหญ่ๆได้เลย มาดูห้องน้ำอลังการมากทุกคน ห้องน้ำใหญ่มาก มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฝักบัวให้ด้วย มีอ่างล้างหน้า มีแบบสบู่แชมพูอะไรให้ครบนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว ชักโครกสุขภัณฑ์อยู่โซนนี้
ห้องน้ำใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่มาก ห้องน้ำดีมาก จะเห็นว่าข้างหน้าคือทะเล คือไม่จำเป็นต้องเช่าแบบไม่ต้องไม่ต้องอยู่แบบ beachfront ก็ได้อะอยู่ห้องตรงเนี้ยโซน terrace terrace อย่างเงี้ย ก็เห็นทะเลแล้ว นี่ แล้วข้างหน้ามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะ มีเก้าอี้มีโซฟาเตียง แล้วก็พิเศษก็คือนอกจากอื่นๆ ก็จะมีห้องเสริมเข้ามาอีกห้องหนึ่งค่ะ ส่วนตัวชอบห้องนี้มาก เพราะว่ามันคือห้องครัว แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบจองกับเพื่อนจองกับครอบครัวนะ เปิดเข้าไปจอยกันก็ได้อย่างนี้ ก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวแบงค์กับน้องเอิงก็เดี๋ยวแต่งตัวประมาณสักสี่โมงนิดๆเราจะออกไปเริ่มแบบถ่ายพรีเวดดิ้งกันเนาะไม่ลืมอะไรนะถึงเวลาสี่โมงเย็นพอดีแล้วเราได้ที่พักแล้วเราได้โรงแรมเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาแต่เราออกมา late นิดนึงแต่เสียดายอ่ะเพื่อนๆคือฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินนะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทะเลไปดูกันว่า feel อารมณ์ภาพที่ได้ออกมาจะ
เป็นแบบไหน
อืมถูกใจหรือเปล่าเพราะว่าเราโจทย์ของเราอ่ะมันยากเพราะว่าถ่ายกันแค่เราสองคนถ้าเกิดไม่ได้รูปวันนี้ก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตอนเช้านะพระอาทิตย์ขึ้นตรง
หน้าโรงแรม
หน้าหาดพอดีตรงโรงแรม
ใช่
สวยละมาครึ่งทางลืมกล้องไม่ลืมอะไรนะกลับไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันถ้าไม่มีตัวนั้นน่ะเราจะไม่เห็นแบบเบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้งเรา
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปจุดที่จะถ่ายรูปกันแล้วนะคะ เข้ามาลอง survey ทางไว้แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูว่าแสงเย็นตกอีกคนละฝั่งอะบรรยากาศจะเป็นยังไง
ลมแรงมากเพื่อนๆโอ้จะถ่ายได้ไหมเนี่ย โอ้หมดเลย เฮ้ยปลิวหมดเลยปลิวหมดเลยปลิวหมดเลย สามสองหนึ่ง speed วิ่ง กล้องเลยเออบังคับกล้องเลยอ่ะสามสองหนึ่งไป อ่าให้หมุนเลยหมุน ถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งวิดีโอโอ้โหไม่ทันนะฮะวันนี้เวลาน้อยมาก เป็นไงมั่ง
เหนื่อยใช้ได้นะเนี่ย ถึงว่าเขาจ้าง <laughs> จ้างง่ายกว่า ดีไม่พาหมามาด้วย
ถ้ามาพาแหนมมานี่คือจมแน่
ถ้าพายเนี่ยมาตอนนี้น่าจะวุ่นวายกัน มาก
เสร็จแล้วในวันนี้ก็เดี๋ยว เราจะมีพรุ่งนี้ที่เราต้องไปถ่ายอีกวันหนึ่งเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปเข้าไปโรงแรม
ๆแล้ว โอเค
วันนี้เล่นซะเดี้ยงเลย ถ่ายกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะตอนนี้ก็มา อัปโหลดรูปกันว่ารูปเซตแรกที่เราถ่ายกันเย็นวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ
บอกว่าได้รูปลง Facebook เลย
<laughs> ตั้งกล้องต้องวิ่งกลับไปกลับมาลมก็แรง
ใช
อุป่สรรคกับมันค่อนข้างเยอะเลยแหละคือผมเผิมที่เซตไปเนี่ยคือ
อืม
<laughs> กระจุยหมดนะฮะ
เราเราถ่ายกันสองคนก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยแต่แต่มันสนุกมากเลยนะเอาเอาจริงๆจากตอนแรกที่เราแบบคิดเครียดกันเลยนะแบบตอนที่แบบลืมของลืมของอะไรเงี้ยพอได้รูปแรกแล้วอ่ะรูปสองรูปสามเราก็เลยแบบเริ่มคลายแล้วเริ่มเออเฮ้ยมันเริ่มได้แล้วนี่
เหนื่อยมาก พี่แบงค์โอเคไหมรูปที่ออกมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
นะมาดูกันโห
ได้ได้เนาะแสงได้
ได้โหสวยอ่ะอือ อ่ารูปสอง
อันนี้รูปสามได้
อืม feel ที่เราอยากได้คือ feel feel ประมาณนี้เพื่อนๆเป็นมาเฟีย อืมภาพนี้สวยภาพนี้สวย
อืม
นี่สวยอันนี้ยังไม่แต่งสีนะเพื่อนๆนี่อือหือโคตรเจ้าแม่เลยฮะภาพนี้
อีกนิดเดียวจะหยิบปืนแล้วเนี่ย
คือกว่าจะได้แต่ละรูปคือแบบยากมากเลยนะอ่ะให้น้องเอิงไปยืนเป็นแบบก่อนอันดับแรกเนาะ แล้วก็พอแบงค์วัดแสงแล้วก็ล็อกโฟกัสได้แล้วก็ถ่ายแล้วก็รีบวิ่งไปเอ้ยภาพนี้สวยอ่ะ
อืมภาพนี้ได้
ขอขอซูมขอซูมโอ้ภาพนี้สวย โอเค โดยรวมก็หืมคือจังหวะลมมันแรงด้วยเนาะ
อืม
ลมมันได้อ่ะ
ข้อดีของลมแรงก็คือ
คือภาพมันได้เลยไม่ต้องใคร
เวลจะปิว
คือไม่ไม่ต้องมีคนแบบมาดึง
ใช่
เบลให้ใช่ไหม
แต่ข้อเสียก็คือผมพี่แบงค์ไปหมดเลย
แต่งรูปอีกหน่อยหนึ่งทำโทนอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะสวยแล้วแค่หลังกล้องก็โอเคแล้วนะอย่างเงี้ยแบงก์ก็ชอบแล้วนะภาพนี้ดูความเป็นธรรมชาตินะ มีรอยยิ้มเห็นไหมรอยยิ้ม คือข้อดีของการ อยู่ด้วยกันสองคนที่ถ่ายด้วยกันสองคนอ่ะมันจะคนมีความรักอะฮะมันก็จะแบบเออ inner มันแบบมันมาเห็นไหม มันดูหัวเราะกันคือแบงก์อะตั้งใจให้แสงอะตกที่ทะเลแต่แสงไม่ตกที่ทะเลแบงก์ก็เลยต้องเปลี่ยนมุมกล้องให้ให้มามุมนี้เพื่อจะรับแสงเป็นแสงพระอาทิตย์ตกอันนี้แบงค์ไปเลือกเองนะฮะทั้งเสื้อทั้งเกงเป็นเป็นแบ่บมือสองเพราะว่าก็ประหยัดงบแหละฮะ
ใช อ่า มือสองก็ตกอยู่เหมือนครึ่งครึ่งราคากับสูทใหม่เลยอะค่ะ
อ่าใช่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 
แล้วสภาพโอเค
คือที่ที่แบงค์เลือกเป็นมือสองแล้วก็เป็นร้านร้านเนี้ยเพราะว่าแบงค์ว่ามันมันมีความเก่ามันมีความคลาสสิกอ่ะเออก็เลยตัดสินใจเลือกเลย
คลาสสิก แต่พอถ่ายออกมาแล้วดูดีนะ
เออดูเออโอเคเลยอ่ะ
ซึ่งเราอาจจะเอาแบบชุดเก่าไปซื้อมือสองมา แล้วก็มา match match กับเอ่ออะไรที่มันดูใหม่ขึ้นอย่างรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยน
อืม อืม คือแบงค์อ่ะอยากได้แบบ feel ที่อยู่บนหลังคารถสองคนไอ้กล้องอ่ะมันตั้งเวลาได้แค่สิบวิ
วิ่งขึ้นไม่ได้ คือถ้าเกิดไม่มีเต็นท์อาจจะทัน
<laughs> เนี่ย คือ คือได้ประมาณเนี้ยก็คืออารมณ์อารมณ์เสียมาก แต่ feel mood ทะเลผมชอบนะมันได้อารมณ์เหมือนอย่างเงี้ย เห็นไหมโฟกัสมันเบลอแต่มันไปชัดทะเล มันก็แบบสวยอย่างหนึ่ง
อืม ไม่ดีเนาะ
เออ
กลายเป็นดีรู้สึกโอเค
เนี่ยเนี่ยโห mood ภาพแบบโคตรแบบโคตรดีเลย สรุปว่าเซตของเราวันนี้ คือเราโอเค
อืม
ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่เราจะต้อง
วันนี้ work มากค่ะ
ถ่าย
อันนี้อยากฝาก trick นิดนึง ใครที่หาชุดแบบ พรีเว้ดดิ้ง อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้ามีเวลาอย่างชุดที่เอิงใส่มา
อืม
พรีเว้ดดิ้ง อันเนี้ยก็คือ ship มาจากเว็บ เอ่อ แอปส้ม แล้วก็ใช้เวลาประมาณ
อืม
สอง อาทิตย์ ก็ทันถ่ายพอดี ทันถ่าย พรีเว้ดดิ้ง พอดี อีกอย่างข้อดีก็คือราคา
อืม ไม่ได้สูงมาก
ไม่สูงชุดนี้ให้ทายเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 รวมส่งอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาท
ส่วนงานแต่งเราก็จะมารีวิวให้ว่าจัดงานยังไงบ้างแล้วก็ใช้งบเท่าไหร่เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
อืม
ทักทายตอนเช้าครับเพื่อนๆ
ไปเราจะพาไปกินอาหารเช้า ไหนๆก็ตื่นเช้าแล้วกินอาหารเช้าซะหน่อย ปกติไม่เคยทานอาหารเช้านะ ไม่มีคนเลย เราคือผู้ที่ได้เหมาที่นี่เรียบร้อยแล้ว อาหารเช้ามีอะไรบ้างคะ ตามนี้ใช่ไหมคะ มี American breakfast นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มหมูไก่ทะเล มีข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดหมูไก่ทะเลประมาณนี้ พี่แบงค์เอาอะไร
เอานี่ดีกว่า
American breakfast ใช่ไหม
ใช่
แต่กินข้าวต้มน่ะ เราแบ่งกันกินได้ไหม
ได้
ไม่มีเรือ เรือประมงตรงนู้น ที่พักก็จะติดทะเลเลยนะคะ
นี่
มีสระว่ายน้ำ มีสระเด็กด้วย บ่อเด็กเล็ก
feel เงียบๆนะ
ๆ ใช่ค่ะ เงียบๆ ชิล ร่มรื่นดี สวยดีสะอาดที่นี่แนะนำไม่แพงด้วย ใครที่หาที่พักที่ชะอำเนาะ ที่นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดี แล้วก็ติดทะเล
อืม ใช่เหมือนว่าถ่ายพรีแบบเราอะไรเงี้ยก็ง่ายเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ มาถ่ายพรีเวดดิ้งมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็เหมาะ
พามาดูบรรยากาศริมทะเลนะ พื้นที่สะอาดดีมากเลยนะ เหมาะกับมาถ่ายพรีเวดดิ้ง <laughs> แบบเราประมาณนี้นะฮะมีทางลง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านด้านหน้าโรงแรมนะที่หันหน้าเข้าทะเลดูนะครับ ฝั่งนี้เลยเห็นไหมเอ่ยบรรยากาศดีดีเงียบๆนะครับ มีที่นั่งพักผ่อน เอาเก้าอี้สนามมานั่งแคมป์ที่นี่ดีเนาะดูมีแบบเซตผลไม้เซตน้ำให้แบบสองพันสองแบบคุ้มมาก
สองพันสอง ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะกะว่าเดี๋ยวถ้าเรา breakfast เสร็จแล้วก็จะออกไปถ่ายใกล้ๆเนาะ
อืมก็เนี่ยเดี๋ยว
location
location คือล็อกไว้แล้วอยู่ข้างโรงแรมเรานี่เอง
อ่า
แต่เราจะเอารถไปจอดตรงมุมข้างโรงแรมนะ
อืมพอดีเห็นที่พักเขามีอ่างอาบน้ำก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าอ๋ออยากได้แบบ feel แบบอยู่ในที่พักด้วยอีกนิดนึง
อืมจะมีแบบน้องเอิงเซอร์ไพรส์ด้วยว่าจะทำอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันนะ
เดี๋ยวไปดูกันอืมสดชื่น
ได้ถึงที่วิวแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวนั่งถ่ายสักเซตหนึ่งเนาะอ่ะ เราก็เก็บส่วนที่มันขาดหมดเลยเนาะ มันกดไม่ได้เลยใช่ปะ เธอต้องเอียงแอ่นตัวไปข้างหลัง อ่านิดเดียว คือ มันต้องแบบขาไขว้ขึ้นมา เออให้ดูสบายอ่ะ เสร็จ คือเหยียดทางนู้นอ่ะ เออจะได้ตัวยาวโอเคขึ้นมา อ่าประมาณนั้นนิดเดียวยก
เก่ง
อ่าดี สวยไม่ต้องมองกดไปมองแบบอ่า
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวแค่รูปเดียวแค่นั้นอะ
เฮ้ย โอ้ อันนี้อีกนิดนึงโอเค มา
เธอทำไม่ได้ยกรองเท้าขึ้นมาสูงๆหน่อย
ถ่ายเลย
เอาไปทางขวาเหมือนเดิมทางนู้นเหมือนเดิม ให้ feeling good มาก ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้เรานึกถึง การฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันแล้วก็ คำมั่นสัญญาที่จะมีให้พี่แบงค์ก็คือจะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้นก็หมายถึงเรื่องที่แบบเออที่เรายังเข้ากันไม่ได้ในในบางอย่างอย่างเช่นเรื่องขี้งอนอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็จริงๆก็จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงแต่ว่าก็จะพยายามแบบเออทำให้มันดีขึ้นเพื่อให้เราสองคนก้าวไปด้วยกัน
ประทับใจแรกเลยที่ที่เจอเจอน้องเอิงครั้งแรกนะฮะที่แพนบีผมจำได้เลยนะฮะว่าวันนั้นผม ขับรถแล้วเห็นเขามองแล้วผมก็มองเขาก็เป็นวันนั้นที่ผมเริ่มเริ่มแบบเออตกหลุมรักเขาแบบโดยที่เราเห็นคนนี้นิ่งๆดีว่ะเห็นคนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดดีว่ะ
ก็เอิงนะคะ รู้จักกับพี่แบงค์มาจากที่ทำงานออฟฟิศเก่าเนาะตอนนี้เราก็คบกันได้ ห้า ปี ปีนี้เข้าปีที่ หก แล้วค่ะ รู้จักกันที่ออฟฟิศก็คือตอนแรกไม่มีใครกล้าคุยกันเลย แอบมองตลอด แอบบอกเพื่อนว่าเนี่ยชอบคนนี้ว่ะ เพื่อนก็ชอบมาแซวว่าอ๋อคนนี้เหรอ ก็โอเคนะ และทีนี้ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะทักเรามา นึกว่าเขาทักผิดหรือว่าทักมาถามงานหรือเปล่า แต่วันนั้นเป็นวันที่เช้าของวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละค่ะจำไม่ได้อยู่ดีๆเขาก็ทักส่งสติกเกอร์มา ก็เลยถามไปว่า
ตั้งแต่ ห้า ปีแรกนะฮะเราไม่ได้มีอะไรกันสักอย่างเลยนะฮะไม่ได้มีเราสองคนก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคหาแนวทางหาเงินเพื่อเราจะสร้างครอบครัวมีแบบทะเลาะกันบ้างในในบางครั้งนะเหนือจากที่ทะเลาะกันอ่ะเรามีอะไรที่มันดีกว่านั้นเรามีจุดหมายหรือว่าเป้าหมายที่มีร่วมกันก็คือเราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันเราจะเดินทางรอบโลกไปด้วยกันเราจะทำธุรกิจ ให้เราสามารถที่จะแบกรับภาระทั้งที่บ้านภาระครอบครัวเราจะทำยังไงก็ได้ให้คนรอบข้างเราครอบครัวเราสุขสบาย
ความประทับใจที่มีต่อพี่แบงค์นะคะ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมาก
ขอแต่งงานแล้วกันเนาะง่ายๆ
เอาเจ้าสาวว่าไงอ่ะ
อ้าว congratulations
เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะแล้วก็ถึงแม้ว่า เอิงจะทำตัวไม่น่ารักอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบเออเป็นคนที่ปรับอารมณ์เข้ากับเรา ร้องไห้ทำไมวะ <laughs> ก็ดีใจค่ะที่เขาแบบเป็นคนหนึ่งที่เอ่อเลือกที่จะอยู่ข้างเราเพราะว่าเราก็รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนที่แบบเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวก็จะรู้ดีก็ดีใจที่เขาแบบเอ่อยอมรับข้อเสียของเราแล้วก็เราค่อยๆปรับเข้าหากันจนถึงตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอ่าคบกันมาห้าปีเข้าปีที่หกแล้วทุกอย่างมันก็มีทั้งอุปสรรคแล้วก็เอ่อเรื่องที่เข้ากันได้ก็หลายเรื่องอย่างเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆปรับจูนไปแล้วก็มาถึงวันนี้ที่เราตัดสินใจว่าโอเคเราจะตกลงแต่งงานกันค่ะ
สรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาถ่ายทำพรีเวดดิ้งครั้งนี้ ก็คือค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาท ค่าที่พัก สองพันสี่ร้อย บาท ค่าชุดของเอิงรวม veil แล้วก็ถุงมืออยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ค่าชุดของพี่แบงก์ก็จะมีเสื้อกางเกงแล้วก็เนคไทอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท ดอกไม้ก็ทำกันเองค่ะ สามร้อย ค่าอาหารแล้วก็พวก prop เครื่องดื่มโดยรวมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะแต่งงานได้บ้างไหม ส่วนงานแต่งของเราสองคนก็จัดแบบง่ายๆ ดีล organize ประมาณ สามถึงสี่ รายด้วยกันค่ะ บรรยากาศงานแต่งงานจริงจะเป็นอย่างไรรอชม อี พี หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ